เราเดินมาเหนื่อยๆแล้วก็จะมีเก้าอี้ให้พักนะเราก็สามารถนั่งพักได้ ก็จะ
มันหักแล้วไม่ใช่เหรอ
วันนี้จะพาทุกคนข้ามไปที่คิงโรมันนะทุกคนประเทศลาวเพื่อนบ้านเรานี่เลยนั่งเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยข้ามไปฝั่งตรงนู้นเลยเราสามารถว่ายน้ำข้ามไปได้ไหมครับเนี่ย
เดินไม่ได้เดินไม่ได้มันไกลเดินไม่ได้
มาตรงนี้เราจะจารึกไว้ในหัวสมองเลยว่ามาตึกสีทองทองเนี่ยผมกับตากล้องเนี่ยเพื่อไปหาห้องน้ำฮะเราไม่สนใจเรื่องการพนันนะทุกคนวิทุกคนมีแก๊ปส่งอาหารด้วยโอ้ยดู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 พี่แกทำโอ้ยโอ้ยหวาดเสียวนะครับเนี่ยเราก็จะเดินแบบเอ็กเท่ได้สะดวกสบายจริงๆทุกคน ไปไปต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นสวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง YouTube หมีเที่ยวจอมป่วนวันนี้ผมจะพาทุกคนข้ามไปที่คิงโรมันนะทุกคนประเทศลาวเพื่อนบ้านเรานี่เลยนะตอนนี้ ผมก็ได้ไปทำอ่า เนี่ย Border Pass หนังสือผ่านแดนชั่วคราวนะทุกคนนั่งเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยข้ามไปฝั่งตรงนู้นเลยนะจากจากตรงนี้นะจากท่าเรือตรงนี้นะทุกคนไปที่ตมตรงนู้นตมของประเทศลาวแล้วก็จะไปขึ้นตรงนู้นนะฮะไปขึ้นตรงนู้นตึ๊ดตึ๊ดไปเดี๋ยวเราไป ยื่นหนังสือนี้ในตมกันไป ทุกคนฮะอันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะทุกคนที่ผมเนี่ยข้ามไปประเทศลาวไปที่คิงโรมันที่เป็นตึกสีทองตรงนั้นตอนนี้เราจะเดินลงไปที่เรือแล้วนะทุกคนก็คนละเจ็ดสิบบาทนะครับทุกคนค่าเรือ เป็นครั้งแรกจริงๆนะทุกคนที่ผมจะลงไปฝั่งผมเรียกว่าฝั่งลาวนะทุกคน ขึ้นขึ้นเรือลำนี้เลยใช่ไหมครับทุกคนโอ้ยมันโยกเยกมากทุกคนเรือ นะ อุ้ยมา ฮะทุกคนนะตอนนี้ผมก็ลงเรือมาแล้วนะฮะ ไปโอ้โหโยกเยกมาก โอ้โหโอ้โห ทุกคนนะ สำหรับคนที่เวียนหัวนะทุกคนมานั่งเรือตรงนี้แล้วก็จะรู้สึกเวียนหัวขึ้นระดับสิบนะทุกคน ทุกคนนะเดี๋ยวผมเนี่ยคิดว่าน่าจะไปตมฝั่งตรงนู้นเลยนะ แล้วก็พี่คนขับก็จะไปอยู่ด้านหลังนะทุกคน โยกเยกมากจะออกตัวแล้วทุกคน ทุกคนนะตอนนี้เราก็ใกล้จะมาถึงตรงตมฝั่งลาวแล้วทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นเรือของ ประเทศลาวแล้วทุกคน ก็จะมีธงธงลาวนะส่วนของเราเป็นธงไทยเรามากับเรือไทย เราดูด้วยสายตาเนี่ยคืออย่างใกล้นะทุกคนแต่พอมาอยู่กลางแม่น้ำโขงแล้วเรือมาเฉียงนะทุกคนคือเหมือนกับระยะทางเนี่ยไกลพอสมควรนะทุกคน ถ้าเป็นคนขับนี่ต้องกะระยะให้ถูกนะครับเนี่ย นะ มืออาชีพจริงๆ โอเค โอ้ยมันโยงเยงมาก ตอนนี้เราก็อยู่ประเทศลาวไปขึ้นไปโอ้โหดูระยะทางที่เรามาทุกคน เราสามารถว่ายน้ำข้ามไปได้ไหมครับเนี่ย ถ้าถ้าเราว่ายน้ำจากระยะตรงนี้นะทุกคนว่ายไปปุ๊บเนี่ย ใกล้กว่านะแต่เราขี่เรือมาตรงนู้นนะก็เลยดูไกลนะ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำเอกสาร
มีรถไปส่งค่ะ ถ้าไปส่งอย่างเดียวก็ อ่า ถ้ามาแบบว่าสามคนแบบนี้ก็คนละสามสิบบาทแต่แต่ถ้ามีแค่สองคนก็คนละสี่สิบห้าบาท
คนละสี่สิบห้า
สองคนก็เก้าสิบบาท
ต่อคนเก้าสิบบาท
ไปส่ง ใช่อันนี้ไปส่งอย่างเดียวแบบนี้เราก็จะไม่ได้รอรถกลับมานะ
ครับครับ อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรครับแค่ไปส่งแล้วแล้วขากลับนี้เดี๋ยวผมขอถามหน่อยนะครับ
อ่า อ่าอ่า
อ่าถ้าผมไม่รู้จริงๆว่าเราสามารถเดินเดินกลับมาได้ไหมครับเดินครับที่ตรงนี้
เดินไม่ได้เดินไม่ได้มันไกลเดินไม่ได้ถ้าถ้าเดินกลับมาไม่ได้
มันมันจะไกลนะทุกคนเดินกลับมาไม่ได้นะ
อ่าใช่ไปส่งอย่างเดียวใช่ไหมคะโอเคค่ะได้ค่ะ
ไปส่งอย่างเดียวครับ สองคนเก้าสิบบาทนะทุกคนตอนนี้เราจะขึ้นรถเรียกว่ารถอะไรนะครับ
รถกอล์ฟคันรถกอล์ฟค่ะ
รถกอล์ฟนะฮะทุกคน
ใช่
แป๊บหนึ่งนะ
มาเที่ยวแบบนี้อยากจะติดต่อของเราได้
อ๋อสาสา สามารถจองตรงตรงนี้ได้นะครับ
อันนี้ก็จะใช่อันนี้ก็จะเป็นลาย
คือให้เขาเนี่ยไปส่งเราอย่างเดียวนะตอนขากลับมาเราก็จะเดินมานะฮะโอ้ยช่องนี้มีแต่เดินนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะขึ้นรถกอล์ฟนี่เลยทุกคนนะเดี๋ยวตอนนี้เรา ตอนนี้เราก็มาอยู่บนรถกอล์ฟนะฮะรถกอล์ฟคันนี้ก็จะส่งเราไปที่ตึกสีทองทองตรงนั้นเลย เราดูเส้นทางไว้นะทุกคนแล้วขากลับเนี่ย เราก็จะซุ่มเดินกลับมาเส้นนี้แหละ จำเส้นทางไว้จำเส้นทางไว้ คนฮะที่ตรงนี้ก็จะมีสี่แยกไฟแดงเหมือนของไทยเราเลยนะก็จะมีไฟเขียวไฟแดง โอ้โหแล้วก็มีตึกอ๋ออันอันอันนี้เป็นโรงแรมนะทุกคนโรงแรมโอ้ด้านด้านหน้าเรานี่ฝุ่นฝุ่นขโมงเลยกำลังก่อสร้างอยู่นะฮะกำลังข้ามถนนอยู่นะฮะ อันนี้ตึกกำลังก่อสร้างนะทุกคนที่เราอยู่ฝั่งไทยเห็นนะ ควันขโมงเลยนะเนี่ย นะ อืม นะโอ้โหเหมือนกับเรามาในประเทศจีนเลยจริงๆทุกคนฮะตอนนี้ เรามาถึงตึกสีทองทองที่เราอยู่ฝั่งไทยเห็นแล้วนะทุกคน โอ้โห เนี่ย โอ้โห คืออลังการจริงๆครับทุกคน โอ้ยทุกคนนะ ตอนนี้ที่เขาจะขับขึ้นกับเราเอาเราไปส่งด้านบนนะ
ส่งเราถึงล็อบบี้เลยนะ
อ่าเรามาถึงตรงที่เป็นคาสิโนสีทองทองแล้วนะฮะที่เขาเรียกว่าคิงโรมันนะทุกคนแล้วก็เมื่อกี้อ่ะเราไปลงรถตรงจุดนั้นนะทุกคนยามตรงเนี้ยเขาเรียกเราเข้าไปคือมาแบบนี้ไม่ได้เตรียมการไม่ได้เตรียมอะไรเลยทุกคนมาแบบเออเอออองอองอ่ะหรือว่าด้านในตรงนั้นนะที่เราเข้าไปเนี่ยก็จะมีเป็นแบบคาสิโนนะคือเขาห้ามถ่ายนะฮะผมขอบอกไว้เลยมาตรงนี้เราจะจารึกไว้ในหัวสมองเลยว่าเนี่ยมาตึกสีทองทองเนี่ยผมกับตากล้องเนี่ยเพื่อไปเข้าห้องน้ำฮะเดินผ่านตู้สล็อตหรือว่าตู้เวฟการพนันตู้อะไรเนี่ยเดินเข้าไปเพื่อไปหาห้องน้ำฮะเราไม่สนใจเรื่องการพนันนะทุกคนห้องน้ำด้านในนะทุกคนถ้าผมถือกล้องขึ้นมาถ่ายได้เนี่ยผมจะถ่ายให้ทุกคนดูเลยอย่างหรูทุกคนประตูนี่อย่างหรูเลยประตูห้องน้ำโอ้ยแล้วก็ชักที่ที่อะไรนะที่ที่ที่ปัสสาวะโถปัสสาวะอะไรเนี่ยทุกคนคืออย่างหรูเลยฮะทุกคนสมกับเป็นตึกสีทองทองนะด้านด้านล่างนี้ก็จะเป็นพวก อ่าคาสิโนเว็บพนันอะไรฮะส่วนตึกสีทองทองด้านบนก็จะเป็นโรงแรมนะทุกคน ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ท่ามกลางหิมะนะทุกคนหิมะก็ตกประเทศลาวเนี่ยชุ่มฉ่ำเลยนะทุกคนมาตรงนี้นะทุกคนดูสภาพผมแต่งกายกับตึกสีทองทองฮะ
ไม่ได้เข้ากันเลย
เอาง่ายๆอ่ะเหมือนกับบ้านนอกเข้ากรุงอ่ะทุกคน โอ้ไปตอนเนี้ยผมจะพาทุกคนเดินไปที่ไชน่าทาวน์นะฮะถ้าเรามีมอเตอร์ไซค์แบบนี้เราก็จะขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้ไปนะคือเราไม่มีฮะเราก็นั่งเรือมาแหละทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่ไชน่าทาวน์ตรงนี้ทุกคนตรงนี้เขากำลังสร้างตลาดน้ำนะทุกคนมันเป็นอาณาเขตอะไรนะเขาเรียกว่าอาณาเขตคิงโรมันเป็นตลาดน้ำที่กว้างนะทุกคนแต่ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จ ก็จะน่าจะมีแบบอ่าก๋วยเตี๋ยวเรืออ่าเตี๋ยวเรืออยุธยาส้มตำส้มตำป้าติ๋มข้าวผัดข้าวผัดเจ๊มอยครับขายตามตลาดไทยนะก็นะถ้าเป็นตลาดน้ำในหัวผมน่าจะคิดแบบอ่าสมัยสุโขทัยนะขี่เรือสวนไปสวนมาแล้วก็ขายกันไม่รู้ว่าผมคิดถูกไหมขายไปขายไปนะแล้วก็คงไม่มีใครที่จะขี่ขี่เรือนั่งเรือแล้วก็ไปทะลุน้ำโขงนะทุกคนเรามากวนประสาทตรงนี้ไม่ได้เยอะนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่ถิ่นเราเผลอๆเราอาจจะถูกเก็บเลยก็ได้นะทุกคนเมื่อเราเดินมาถึงจุดตรงนี้นะก็จะมีถังขยะอ่าแบบแบบอันนี้เป็นขวดอันตรายนะเห็นไหมผมเก่งภาษาจีนนะอันนี้เป็นอันตรายส่วนอันนี้แบบรีไซเคิลส่วนอันนี้แบบอีหยังวะอ๋ออะไรวะขยะแห้งเหรอ นะตอนนี้ก็จะเป็นที่แบบเขี่ยบุหรี่นะฮะแบบวิตรงนี้มันเหมือนน้ำตาลมากนะทุกคนหรือว่าเป็นทรายขาว ก็ดูเสร็จแล้วก็เอามาจิ้มจิ้มนะฮะก็อยากให้ประเทศไทยเรามีถังขยะแบบนี้นะฮะตั้งอยู่ตามจุดแต่ละจุดในประเทศไทยนะฮะเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดก็เอาไปตั้งเลยเจ็ดสิบเจ็ดจุดนะฮะประเทศไทยของเรานะทุกคนก็จะมีการบวชต้นไม้โดยการที่นำผ้าเหลืองๆเนี่ยมามัดนะถ้าเป็นประเทศไทยเราแต่ถ้าเป็นที่นี่ก็จะออกแบบแนวสไตล์แบบบวชต้นไม้หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรฮะเขาอาจจะไม่ได้เรียกว่าบวชก็ได้นะทุกคนหรือว่าเขาเรียกว่าคือถ้าเป็นไทยอ่ะแบบนี้เรียกว่าบวชต้นไม้นะตอนนี้เราจะเดินไปที่ไชน่าทาวน์นะฮะ ครับสวัสดีครับสบายดีบอสบายดีบอ สบาย คอยคอยบ่สบายคอยเป็นเมื่อย เมื่อเราเข้ามาตรงนี้นะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเป็นตลาดนะแต่ทุกคนดูแบบนี้ดูเงียบใช่ไหมฮะตอนกลางคืนเนี่ยรับรองฮะที่ตรงนี้จะคึกคะนองอย่างแน่นอนนะใครจะมาถ่ายรูปก็ได้ฮะแบบสไตล์จีนๆนะฮะ ที่ตรงนี้ก็อุ้ยแมวเหมือนแมวไทยเลยนะทุกคน แมวที่ประเทศลาวนะก็จะเรียกเหมียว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 เหมือนไทยเลยนะ นะทุกคน พูดไทยได้บ่ ทักทายอ่ะทุกคนนะหน้าตาหน้าตาเขาจะยาวๆเหลือแมวไทยเรานะนะปากปากจมูกก็จะยาวนะแต่ถ้าแมวเราปากปากมันจะสั้นนิดหน่อยทุกคนครับเมื่อผมเดินมาถึงตรงที่เป็นอะไรไชน่าอะไรตรงนี้นะทุกคนก็จะเป็นเป็นตลาดแบบไม่มีอะไรขายตอนนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านแล้วก็มีคนเนี่ยมาต่อคิวยาวเลยร้านนี้อาหารน่าจะอร่อยนะหรือว่าทำอะไร อะไรวะเนี่ย พระ พระพิมพ์พระพิมพ์มัต ตะ ภาพ ภาพ ลาวจีน อ๋อสะพานมิตรภาพลาวจีนถ้าวิถ้าถ้าไปเส้นในนี้ถ้าไปตรงนี้ก็จะเป็นสะพานมิตรภาพลาวจีนเหรอแต่ ตรงสามแยกนะทุกคนตอนนี้เรายืนงงอยู่ตรงสามแยกไป รถรถหลังระวังเลยนะเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กันนะฮะว่าถ้าเราไปตรงเนี้ยจะเจออะไรนะคือไม่รู้จริงๆนั่นแหละทุกคน ไปเราก็จะไปตรงนี้กันนะ ก็จะ เราย้อนสอนเราก็มาอีกที่นึงไม่ได้ฮะถ้าย้อนสอนเนี่ยอาจจะเจอตำรวจที่ตรงนี้จับนะ นะตอนนี้ผมรู้สึกว่าเรามาตรงที่เป็นป้ายสะพานมิตรภาพลาวจีนอะไรนะทุกคนตอนนี้เราก็เหมือนกับมาอยู่ในตรงกลางตัวเมืองของคิงโรมันอะไรนะทุกคนก็จะมีเต็มไปด้วยเต็มไปด้วยโรงแรมก็ร้านค้านะทุกคนที่เราอยู่ไทยเห็นเนี่ยคือยังเห็นแค่เหมือนกับมันไม่กว้างนะทุกคนแต่เราพอมาอยู่จุดตรงกัสตรงคิงโรมันอะไรเนี่ยแล้วเราเราดูนะ โอ้โหก็จะกว้างมากทุกคนกว้างจริงๆ ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังจะข้ามถนนนะทุกคนรถเยอะมากเราใช้ชีวิตแบบชิวๆไม่ได้แบบรถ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  เดี๋ยวถ้ารถไม่มีเราก็จะทำการข้ามไปนะทุกคนตอนนี้รถเยอะมากอันนี้น่าจะเป็นรถแท็กซี่นะใช่ใช่แล้วนะทุกคนเป็นรถแท็กซี่นะโอ้โหรถแท็กซี่ประเทศอ่าลาวหรือว่าจีนเนี่ยแล้วก็คนขับรถเนี่ยก็เหมือนกับอ่าสูบบุหรี่นะใช้ชีวิตแบบเหมือนในประเทศจีนเลยนะทุกคนไม่ว่าคนที่จะขับรถไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะอะไรเนี่ยก็คือเปิดกระจกหนึ่งข้างนะแล้วก็ขับไปด้วยสูบบุหรี่ไปด้วยนะใช้ชีวิตเหมือนประเทศจีนเลยก็ใช่เนาะกลุ่มทุนจีนมาลงที่นี่ วิทุกคนมีแก๊ปส่งอาหารด้วย อันนี้น่าจะเป็นไลน์แมนส่งอาหารด้วยน่าจะเป็น Delivery ส่งฟรีถึงบ้านนะทุกคนของจีนนะโอ้โหดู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 พี่แกทำโอ้ยโอ้โหหวาดเสียวนะครับเนี่ย โอ้โหยืนรอมาเป็นสิบนาทียังไม่ได้ข้ามมาทุกคน
ทางม้าลายไม่มีไฟแดงก็ไม่มี
โอ้โหสามสองหนึ่งไป ทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อน้ำนะ น้ำนะทุกคน น้ำของประเทศจีนลาว นี่น้ำน้ำน้ำดื่มแม่น้ำดื่มบ่ อันนี้น้ำองุ่น น้ำส้ม ไม่มีของไทยเลยนะทุกคนสังเกตดูนะ
ไม่มีป้ายราคาด้วย
เออ เออไปราคาไม่มี นี่นี่เอาไปเอาไป น่าจะขวดไม่เกินสิบบาท น่าจะไม่เกินสิบบาทขอให้มีน้ำกินนะอันนี้คือเป็นการเตรียมพร้อมนะทุกคนที่เราจะเดินไปตม.ลาว ทุกคนนะตอนนี้ก็ออกจากร้านมาแล้วนะทุกคนรู้ไหมน้ำน้ำขวดละขวดละสามหยวนอุ้ยทุกคนสามหยวนหยวนหนึ่งเท่ากับห้าบาทเหรอหยวนหนึ่งเท่ากับห้าบาทสามหยวนอันนี้อันนี้ขวดสิบห้านะทุกคนสิบห้าบาทแต่ร้านตรงเนี้ยยังรับเงินไทยอยู่โอ้ยบ้านเราขวดเจ็ดบาทขวดห้าบาทเราก็กลับเข้าเส้นทางเราได้แล้วนะฮะเราก็มาแบบมั่วๆนะมาแบบไม่รู้แต่นะฮะสิงโตสีทองทองนะที่เราเห็นตอนที่เราขี่รถกอล์ฟมานะทุกคน นะฮะเรามาถูกทางฮะเดี๋ยวเราก็จะไปเส้นนี้เลย น่าจะเป็นศาลเจ้าพ่ออะไรสักอย่างนะ ไหว้เอาโชคเอาชัยนะไหว้เอาลาภ
ร้านอาหาร
ฮะ วิบ้าบอ ร้านโอ้ยนี่แหละฮะทุกคนไปเที่ยวแบบไม่ได้เจาะจงอะไรอ่ะ
ร้านเขาเพิ่งเปิด
อะไรนะ เป็นร้านอาหาร โอ้ยนึกว่าเป็นศาลเจ้าพ่ออะไร นะสี่แยกตรงนี้จะเป็นสี่แยกวัดใจนะทุกคนวัดดวงนะคือไม่มีไฟเขียวไฟแดงนะ
ใช้ เขาใช้ระบบเดาใจล้วนๆ
ใคร อ่ะฮะใช้เทคนิคในการเดาใจคนขับนะขนาดเรายืนอยู่ตรงนี้เรายังระแวงเลยนะฮะระแวงกลัวรถมาตรงนี้ นะก็เป็นสี่แยกแบบวัดใจนะใครมาก่อนอาจจะไปทีหลังใครมาทีหลังอาจจะไปก่อนนะ <laughs> ปั่นรถถีบผ่านตลอดแนว <laughs> เนี่ยก็จะมีเสียงบีบแตรเนี่ยคล้ายๆกับประเทศเมียนมาเลย สายซิ่งนะทุกคนโอ้ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่เป็นจุดแบบมีแบบกำลังเป็นเขตก่อสร้างนะทุกคนก็จะเป็นกำลังก่อสร้างเมืองนะถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นโรงแรมเป็นบ้านพักเป็นห้องพักอะไรแหละเพราะว่าโซนนี้เป็นห้องพักหมดเลยนะทุกคนนะ อือ ดีนะที่วันนี้แดดไม่ออกก็สามารถทำให้เราเนี่ยทำภารกิจจากเดินไปตรงตม.น่าจะใช้ระยะทางประมาณสามกิโลเมตรนะฮะทุกคนตอนนี้รถพี่เขาก็เสียกลางทางนะ ก็มาดับตรงนี้พอดีนะเนี่ยแบบเสียแบบใหม่ถ้าเป็นไทยของเราเนี่ยก็จะเข็นเข้าข้างทางนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปช่วยดีไหม เอ้า ได้เฉย ทุกคนฮะสามสองหนึ่งทุกคนฮะเมื่อผมเดินมาตรงนี้แล้วนะผมไม่รู้ว่าถึงตรงไหนแต่ก็ยังเหลือระยะทางอีกไกลนะที่เราจะไปตรงนี้เดินตามฟุตบาท เดินตามฟุตบาทไปตรงนี้ก็จะเป็นไซต์งานก่อสร้างนะเรามาอยู่ในตัวเมืองนะก็จะมีการก่อสร้างเยอะมาก อืมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่าห้องครัวห้องครัวของคนงานนะก็จะมีกับข้าวหม้อหุงข้าวนะแล้วก็ อ่าของเยอะแยะมากมายแล้วก็เสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็จะมีร้านล้างรถด้วยนะฮะ ล้างล้าง
ล้างอัฐิ
ล้าง อ๋อล้างอัดฉีด นะฮะอันนี้คือฟุตบาทของจริงนะทุกคนถ้าเป็นที่ไทยเรานะฮะฟุตบาทตรงนี้ก็จะมีแต่
ร้านอาหาร
รถมอเตอร์ไซค์ร้านอาหาร
หลุมบ่อ
อะไรนะแต่เนี่ยทุกคนฟุตบาทคนเดินของจริงนะดูฮะมีแต่คนเดินนะ
เดินให้ถูกเลนฮะ
อ่าเดินเดินอ๋อเออไปให้ถูกเลนนะเราจะอยู่เลนนี้
กลับไทยไปขับรถไม่เป็นแน่เลย
อ่าแล้วก็ผู้สาวกับผู้บ่าวก็จะอยู่เลนนั้น สำบายดีบอ ที่ตรงเนี้ยมีป้ายไฟไฟให้คนข้ามด้วยนะทุกคนอ้าวคนข้ามได้แล้วจอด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 จ้ะจอดจอดจอด จอด
เราเราเราเชื่อได้จริงมั้ย
ทุกคนก็จะเดินได้แบบสะดวกสบายนะทุกคน เนี่ยไฟจราจรแบบคนข้ามเราก็จะเดินแบบเท่ๆได้สะดวกสบายจริงๆทุกคน ไปไปต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนฮะ เมื่อสี่แยกไฟแดงที่เราข้ามมา แล้วนะฮะก็จะมีป้อมตำรวจจริงๆนะทุกคนไม่ใช่เป็นป้อมหลอกที่ว่าตั้งป้อมแล้วไม่มีตำรวจอยู่นะทุกคนอันนี้ที่ตำรวจแกก็จะนั่งอยู่ในป้อมเลยนะฮะก็นั่งอยู่ในป้อมเลยนะฮะไม่รู้ว่าเป็นคนกดไฟเขียวไฟแดงหรือเปล่านะ เออ แล้วเรามาทำไมตรงนี้ ถนนก็มีให้เดินทำไมเราไม่ไปไป ทุกคนฮะเราก็จะผ่านแคมป์คนงานนะฮะแคมป์คนงานก็จะโอ้โห แคมป์ไทยอีกอย่างหนึ่งเลยนะทุกคนแคมป์คนงานที่นี่ก็ดูแบบหรูหรามีสไตล์นะฮะในห้องแคมป์คนงานก็จะมีโซฟาแบบในรูปนี้เลยนะฮะ ใช่ไหม
ไม่น่าใช่เห็นเป็นเตียงสองชั้นนะ
อ๋อ อ๋อเนี่ยมันมันมันเป็นรูปโครงการนะทุกคนถ้าทำโครงการนี้เสร็จรูปภาพก็จะสวยงามเหมือนในนี้เลยนะไม่ไม่ไม่ใช่รูปภาพในแคมป์คนงานนะทุกคนไปทุกคนฮะเมื่อเราเดินมาถึงตรงนี้นะทุกคนดูเหมือนกับว่าเป็นสถานที่ที่คึกคืนคึกคักมากก็จะมีแต่ผู้คนนะที่เดินนะฮะทุกคนดูฮะรอบๆเราก็จะมีคนเดินคนเดินคนเดินหมดเลยนะคือมาแบบไม่เงียบเหงาเลยนะทุกคน เออคือเหมือนมีคนเดินอยู่ตลอดเราจะไปเดินเข้าป่าเข้าดงลงน้ำอะไรเราก็เจอคนนะทุกคนคือเหมือนกับเราปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา ทุกคนเห็นถนนตรงนั้นไหมฮะที่รถหกล้อวิ่งอ่า จริงๆเนี่ยเราต้องไปตามถนนตรงนี้นี่ถนนเนี่ยถนนปูนคอนกรีตไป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 นะแต่เราจะใช้วิธีในการที่เราร่ำเรียนวิชาคณิตมาเราจะใช้การประจักษ์โดยการเฉียงไปลัดไปนะฮะไป นี่ฮะทุกคนเมื่อเราข้ามมาประเทศลาวตรงเนี้ยมันก็จะไม่มีแสงแดดเลยฮะทุกคน ไป การลัดไปตรงนี้นะฮะเพื่อให้ถึงเป้าหมายจุดหมายอย่างรวดเร็ว สบายดีบอ ทุกคนฮะตอนนี้เราก็มาออกตรงทางแยกแล้วนะฮะ ก็จะมาเจอกับป้อมตำรวจนะฮะที่ถูกทิ้งร้างไว้อ๋อในนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะครับทุกคนก็จะมี ไม้กวาดนะฮะกับขวดน้ำอ๋อก็เหมือนกับมีพี่แกมานั่งอยู่นะฮะถึงจะรกร้างแต่พี่แกมานั่งอยู่มีเก้าอี้กับน้ำนะฮะแล้วก็มีอะไรไม่รู้นะอ๋อเป็นที่นอนของพี่แกนะแกก็จะนอนอุ้ยมีเหล้าอะไรเนี่ยหงหงอะไรอยู่มุมนั้นด้วยนะทุกคน อันนี้เป็นหนองน้ำเล็กๆนะฮะถ้าเราอยากรู้ว่าน้ำเนี่ย ลึกไหมนะเราจะใช้วิธีการวัดนะว่าน้ำจะลึกไหม ลึก ลึกลึกอยู่ทุกคนลึกมากทุกคนนะตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ที่ฟุตบาทแล้วนะทุกคน เราก็จะผ่านถนนสวยงามมาก ไปตรงนี้ก็จะมีส่องมาตรงที่คนเดินด้วยนะทุกคนแล้วก็ส่องไปตรงถนน แต่ใช้พลังงานแสงโซลาร์เซลล์จากดวงอาทิตย์นะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรขวางทางนะฮะเดินได้สบายนะถ้าประเทศไทยเราอาจจะมีป้ายบอกทางนะฮะอยู่ขวาง
ป้ายหาเสียงป้ายโฆษณา
อ่าป้ายหาเสียงบ้างป้ายบอกทางบ้างป้ายอะไรบ้างนะฮะก็อาจจะทำให้คนบอดเนี่ยคนตาบอดเนี่ยหัวอาจจะไปตุ้มหรือว่าเขาลงปงกับป้ายนั้นได้นะฮะ
นี่คือฟุตบาทที่ควรจะเป็น
ถนนนี้ทำไมช่างยาวไกลเสียเหลือเกินโอ้เราน่าจะเดินมาได้ประมาณหนึ่งกิโลอยู่นะฮะ ถนนช่างยาวไกลซะเหลือเกินอุ้ยแต่โอเคอย่างหนึ่งนะทุกคนที่เราเดินมาเนี่ยตามไหลตามฟุตบาทอะไรเนี่ยก็จะมีถังขยะตรงเนี้ยวางเป็นจุดเป็นจุด ก็ถนนตรงนี้นะก็จะมีการควบคุมความเร็วนะความเร็วต้องไม่ต่ำกว่า หกสิบแปดสิบกิโลเมตรนะ เราเดินมาเหนื่อยๆแล้วก็จะมีเก้าอี้ให้พักนะเราก็สามารถนั่งพักได้ ก็จะ
มันหักแล้วไม่ใช่เหรอ
นะก็จะมีเก้าอี้แล้วก็มีหมวกให้เราเนี่ยใส่เวลาร้อนนะฮะเวลาร้อนเราก็หยิบหมวกมาใส่เลยแล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งดูฮะทุกคนที่ประเทศจีนอยากให้คนมาเที่ยวขนาดไหนฮะทุกคนมีบริการเก้าอี้ให้นั่งเป็นจุดเป็นจุด
ลาวลาวลาว
ไปเดี๋ยวเราเดินไปต่อฮะทุกคน ก็จะเดินไปเดี๋ยวเราเดินเดี๋ยวเราก็จะเดินไปด้านหน้าต่อนะไป
เราไปไหน
อันนี้เราจะเอาไปนั่งพักเวลาเราเหนื่อยด้านหน้าเราก็จะเอาไปนั่งพักนะ ทุกคนตอนนี้เราก็จะข้ามมาเดินฟุตบาทฝั่งตรงนี้แล้วฮะทุกคนอุ๊ยระวังรถนะระวังรถนะรถขับมาด้วยความเร็วสูงประมาณร้อยสิบร้อยยี่สิบนะ นะเพื่อความปลอดภัยเราข้าม ข้ามมาตรงฝั่งตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนผมเห็นตมแล้วนะทุกคนตมก็จะสีทองทองอยู่ตรงนั้นเลยเดี๋ยวเราโอ้ยเราเดินมาใกล้จะถึงแล้วนะเนี่ยเราเดินตามฟุตบาทนี้ไปแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเสร็จแล้วก็ถึงแล้วทุกคนไป วิทุกคนอันนี้เป็นรถน้ำมันจากฝั่งไทยนะทุกคนที่ข้ามมาฮะ รถรถตรงนี้ก็จะใช้การลำเลียงโดยการที่ใช้เรือขนข้ามมานะทุกคนคือไม่มีสะพานข้ามนะฮะคือใช้เรือก็จะมีเรือแบบเป็นเรือใหญ่ๆที่สามารถเอารถน้ำมันเนี่ยวางเรียงด้านหน้าเรือได้ประมาณ สามสี่ คันนะด้านข้างรถก็จะเขียนอะไรนะเฉพาะบรรไอ้รถบรรทุก รถอะไรบรรทุก จะมาบรรทุกเฉพาะปูนซีเมนต์ถุงเท่านั้นนะโอ้ย ปูนนะปูนขโมงเลยทุกคนอันนี้เป็นปูนนะปูน เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงหน้านี้กันว่าเส้นทางด้านหน้าของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปเลยไป let's go ไปทุกคนตอนนี้เรามาพักตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นทางแบบตอนนี้กำลังทำถนนใหม่นะมันก็ทำให้ฝุ่นเนี่ยคลุ้งนิดนึงนะเราก็เลยลัดมาลัดมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้ต่อนะฮะเดินไปตามเส้นทางตรงนี้ ทางเข้าหมู่บ้านตรงนี้ก็จะดูเหมือนกับตรวจเข้มมากนะทุกคนที่ไทยเราก็จะเป็นไม้แบบเป็นไม้กระดกขึ้นกระดกลงหรือว่าโยกขึ้นโยกลงเป็นไม้แดงๆที่ทาทาอะไรนะทาสีขาวขาวแดงนะทุกคนแต่นี้เป็นประตูรั้วเป็นบานเลยนะคอยปิดเปิดว่าอ่าคนไหนผ่านไม่ผ่านนะถ้าถ้าไม่ผ่านก็ปิดประตูนะฮะถ้าถ้าถ้าผ่านก็เปิดประตูอะไรแบบนี้นะดูดูพี่แกทำฮะ อ่าเนี่ยก็จะกล้องกล้องเห็นไหมครับเนี่ยถ่ายหน้าผมชัดเกินใกล้เกิน
ผมกลัวเขาไม่ให้ถ่ายดิคุณ เขาเข้มมากเลยนะ
ไปคือไม่มีช่องไหนฮะที่จะเดินกลับจากคาสิโนไปที่อ่าตมนะทุกคนเหมือนกับเราเนี่ยเป็นช่องแรกที่ทำเลยนะก็ขามาเนี่ยขี่รถแล้วขากลับเนี่ยเดินกลับไปไปที่ตมฮะทุกคน อือ ทุกคนนะ ตอนนี้อ่อนขามากทุกคนตอนนี้ผมมาถึงที่ตมฝั่งลาวแล้วทุกคนสีทองทองตรงนี้เดี๋ยวเราต้องไปทำอะไรนะยื่นเอกสารเพื่อทำตอกบัตรขาออกนะทุกคนระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆนะทุกคนตึกทองทองนู่นนะที่เราเดินมา นู่นเลยนะทุกคน แล้วคือ เราไม่ใช่เดินลัดตรงมาแบบนี้นะทุกคนคือมันจะอ้อมเหมือนตัวยูทุกคน จากนู้นเราก็เดินไปถึงเคนเคนสีเหลืองๆตรงนู้นแล้วก็อ้อมกลับมาตรงนี้คือเหมือนเป็นตัวยูอะทุกคนไป ทุกคนฮะตอนนี้เราก็ทำเอกสารขาออกอะไรมาแล้วเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เราก็จะนั่งเรือนะข้ามไปฝั่งไทยเรานะทุกคนด้านหน้าเราเนี่ยเป็นฝั่งศพลวก สามเหลี่ยมทองคำนะฮะ เราลงผิดนะทุกคนเออก็ว่าฮะเราก็จะข้ามเรือไปตรงนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมทองคำแล้วนะฮะ อ้าวทุกคนฮะ ตอนนี้เรือไม่มีแล้วทุกคนฮะเรือไปหมดแล้วทุกคนดูในลำน้ำฮะ ไม่มีเรือจอดเลย แล้วเราไปติดต่อเรือที่ไหน อ่า อ่า อ่ายังไงครับเนี่ยตอนนี้ทุกคน ที่บอกว่าเขาเอารถน้ำมันจากไทยเนี่ยข้ามมาได้ไงฮะไม่ใช่รถน้ำมันนะรถปูนนะก็จะเอาใส่เรือแบบนี้เลยฮะขึ้นฝั่งไทยน่าจะขึ้นตรงนู้นนะมันจะมีลานที่ขึ้นอยู่ตรงนู้น อยู่บ้านเรือ นู่นก็มี อ่าตรงตรงไหนนะครับ ตรงเขานั่ง เขานั่งอ๋อเรารอเรือตรงนั้นเลยใช่ไหมครับ อ๋อคิดคิดว่าถ้าขากลับนี่คือจะต้องนั่งเรือลาวกลับ อ๋อคือคือจะมีเรือตรงนั้น โอเคครับโอเคครับ ทุกคนนะเดี๋ยวเราต้อง
เจ็ดสิบบาท
คนละเจ็ดสิบบาทนะเดี๋ยวผมต้องไปรออยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ครับมีเรือเลย
อ๋อโอเคโอเคทุกคนนะเรามาผิดนะทุกคนอ๋อเดี๋ยวเราต้องไปกลับไปที่เดิมฮะ ไป ทุกคนนะขากลับเราก็เสียเงินคนละเจ็ดสิบบาทเหมือนเหมือนเดิมนะ ขามาก็เจ็ดสิบขากลับก็เจ็ดสิบ โอ้ย ทุกคนนะตอนนี้เราก็จะออก จากฝั่งลาวแล้วนะทุกคน นี่เราก็จะไปแล้วนะ โอ้โหเนี่ยเรือนักท่องเที่ยวที่กำลังสวนมาก็มีนะทุกคน ที่เขาจะข้ามมาเหมือนเรานะแต่เราตอนนี้เราจะข้ามกลับ ทุกคนนะตอนนี้เราก็ข้ามมาถึงที่ฝั่งไทยแล้วนะเราก็ต้องขึ้นไปแล้วก็ไปทำเอกสาร ต้องคนมืออาชีพเท่านั้นนะที่จะบังคับเรือได้แบบนี้ อ่าจับหัวเรือไว้ ทุกคนตอนนี้ก็ถึงแล้ว โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ฝั่งไทยแล้วนะก็คือไม่ไกลกันเลยคาสิโนตรงนี้นะกับตรงนี้แต่เราเนี่ยต้องเฉียงขึ้นไปที่ตมตรงนั้นไประยะทางสามกิโลฮะเดินจากคาสิโนมาที่ตมฮะทุกคนอันนี้ก็คือบรรยากาศนะฝากไว้ด้วยนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube หมีเที่ยวจอมป่วนไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าว่าผมเนี่ยจะพาทุกคนไปที่ไหนหรือว่าไปผจญภัยที่ไหนกันต่อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ